สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ มาค่ำห้ำนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ว่างเลยค่ะ งานจุกจิกจุกจิก งานไม่ได้เงินนะคะ ทั้งวัน จุกจิกจุกจิก โอเคค่ะ เราจะมาเล่น Pick a card นะคะ ในหัวข้อ วันนี้โอ้ยนะคะ ดูสิ ดูความร้อนนะคะ ไม่ได้ ไม่ใช่ความ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ไม่ค่อย ไม่ใช่หน้าหนาวเลยจ้ะนะคะ บอก เอ่อ จะมีเสียงนะคะ มากมายนะคะ เป็นปกตินะ ของอยู่ติดถนน ก็คือว่า Pick a card ในหัวข้อวันนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่สมอต้องพูดเสียงดังนิดนึง ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นี้เขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะ จริงจังหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะสำหรับคนมีคนคบคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูได้หมดคนมีคู่นะคะ โอเค จะมีสาม deck ให้เลือกนะคะ Pick a deck นะ deck ที่หนึ่งนะคะ deck ที่สองนะคะ deck ที่สามเราจะไม่พูดว่าเขาเกิดอยู่ในธาตุอะไรนะคะ ราศีอะไรไม่พูดนะ เราจะพูดภาพรวมไปเลยนะคะ ว่าเขาที่จริงจังกับคุณหรือเปล่านะคะ มาดูความสัมพันธ์ใน deck ที่หนึ่งกัน จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจังนะคะ ไม่ได้เข้าไปดู Twitter TikTok เลย ไอ จี แทบไม่ได้แตะเลยมั้งอืมอืมเด้งมาออกมาเอง Two of Swords คนคนนี้เขายังปิดกั้นปิดใจกับคุณอยู่อะนะ หรือคุณอาจจะพบเจอคนคนนี้จากสื่อเอ่อโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะ อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะ Facebook Instagram ได้หมดนะคะอ่า Six of Swords อืม จริงๆแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขายังอยากไปต่อกับคุณนะ แต่เขารู้สึกว่า หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายรู้สึกก็ได้ หรือเขาก็ได้ หรือคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ ที่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ Six of Swords นะ ปัญหาระยะทาง อาจจะเป็นคนรักของคุณ หรือคนที่คุณดีลด้วย หรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ อืมไม่ออกมาเองนะ King เอ่อ Knight of Wands ค่ะ เขาจะ take action ในความสัมพันธ์นี้นะ ดูแล้วก็เหมือนเขาซีเรียสเหมือนกันนะคะ แต่ดูก่อนว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นคนเข้าหาคุณหรือเปล่า Four of Swords นี่ เขาอาจจะเห็นว่าคุณนิ่ง หรือเขาอาจจะนิ่งไปในความสัมพันธ์นะคะ เขาก็อาจจะเป็นห่วงคุณแหละนะ ดูว่า ขอหน่อยอ่า เขาจริงจังนะ Page of Wands อยากเริ่มต้นด้วยนะคะ อยากเริ่มต้นละ อ่า The Hierophant อ่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับหมอแพทย์พยาบาลก็ได้นะ อยากเริ่มต้นนะคะ อยากเริ่มต้น อ่า หรือความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเพิ่งจะเพิ่งจะดีลกันก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ เป็นการเริ่มต้นเท่านั้น อืม Ten of Swords ถ้าไม่จริงจังก็คงไม่เจ็บนะ แสดงว่า ระยะทางทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็จริงคุณกับเขาอาจจะห่างกัน เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณเป็นไปได้ แต่ว่า อืม ถ้าเรามาถามว่า เขาจริงจังไหมกองนี้จริงจังนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เป็นช็อตคลิปสั้นๆนะคะ เจ็ดคลิป โอเค ไปที่กองสองกันเลย